สวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึงนะคะชื่อไก่น้อยนะคะวันนี้เราจะมาบอกเ่าเรื่องกาแฟนั่นเองนะคะไก่หน่อยเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินกาแฟมากๆเลยก็ว่าได้วันนึงนะเราจะกินประมาณ2-3ถึงแก้วฟังไม่ผิดนะ2-3ถึงแก้วซึ่งเป็นอยอดเงินเนี่ยไม่ต่ำกว่าวันละ100บาทเลยก็ว่าได้นะคะแต่ว่า คนที่กินกาแฟเนี่ยมีอยู่หลายปัจจัยนะคะอย่างแรกเลยอยากได้เรื่องแบบง่วงนอนตื่นมาฉันต้องได้กินกาแฟอย่างที่2กินแบบแค่แบบฉันได้กลิ่นก็พอแต่ขอให้ได้กินอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าบุคคลที่3เนี่ยกินกาแฟแบบงดกินจุกกินจิกซึ่งแต่ละเป็นคนคนที่3นะคะชอบกินกาแฟเพื่อให้ตัวเองอิ่มแล้วไม่กินจุกกินจิกในระหว่างวันและที่สําคัญอะคะได้ได้ได้อลเลิร์ด้วยอันเนี้ย คือคือแกเองแต่ว่าพอได้มาเจอตัว In c o f f e ีบอกเลยนะใ้กินแค่วันละ1นซองเท่านั้นฟุกไม่ผิดนะวันละ1นึ่ซองเพราะว่าควบคุมความหิวของไว้ระหว่างวันได้ดีมากที่สําคัญนะคนที่ชอบลดน้ําหนักนะคะแนะนําเลยตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะอินคอ f ฟ e คุมน้ําตาลหรือว่าแคลอรี่ต่ําด้วยที่สําคัญนะคะก็กินแล้วผิวดีด้วยแล้วก็ลดน้าหนักได้ดี เพราะว่าตั้งแต่มาเจอตัวนี้กินได้ประมาณน่าจะอาทิตย์หนึ่งและนะคะอาทิตย์กว่าและรู้สึกว่าชอบมากที่สำคัญประหยัดด้วย1ห่หอนะคะจะอยู่ที่12เท่านั้นนะคะแต่ว่ากินวันละหนึ่งแต่ถ้าบางคนที่ติดมากๆแนะนำสองก็ได้แต่ว่าคุณจะไม่หิวจุกจิกระหว่างวันฝากไว้อิน f าแฟนะคะ